สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆค่ะ วันนี้มาในเมนูผัดกะเพราถาดค่ะ ผัดกะเพราถาดนะคะ เป็นผัดกะเพราหมูสับค่ะ และผัดกะเพราหมูสับก็มีความแห้งๆนะคะ แล้วก็มีความเผ็ดร้อนมากๆเลย แล้วก็มีเป็นพริกน้ำปลาค่ะ หรือว่าน้ำปลาพริก แล้วก็มีไข่ดาว แล้วก็มีแตงกวาด้วยค่ะ แล้วแถมทำง่ายนะคะ แล้วก็ทำไม่ยากด้วย ไปค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันดีกว่าค่ะ วัตถุดิบอย่างแรกเลยก็คือหมูสับค่ะ หมูสับวันนี้เราก็สับเองค่ะ ในการที่เราจะสับหมูสับเองนะคะ เราจะ control ได้ค่ะว่าเราต้องการหมูสับที่ละเอียดเท่าไหร่ ถ้าเราซื้อมาบางทีเขาก็ไม่ละเอียดนะคะ บางทีเขาก็จะปั่นมาแค่รอบเดียว ก็ถ้าสับเองนะคะ ก็จะมีความละเอียดมากละเอียดน้อยทีนี้ก็แล้วแต่เราเลยค่ะ หมูสับวันนี้นะคะ เราซื้อมาจากซุปเปอร์มาร์เก็ตในราคา หนึ่ง แพ็คปริมาณ สามร้อย กรัมค่ะ สับเสร็จแล้วก็ได้มาเป็นแบบนี้ค่ะ ต่อไปค่ะก็คือพริกกับกระเทียมค่ะ ชอบเผ็ดมากก็ใส่พริกมากๆนะคะ ชอบเผ็ดน้อยก็ใส่ไม่ต้องเยอะก็ได้ค่ะ ขั้นตอนตรงนี้เดี๋ยวเราก็จะตำให้ละเอียดค่ะ ตอนนี้เราก็ตำพริกกับกระเทียมละเอียดแล้วค่ะ หน้าตาก็เป็นแบบนี้ค่ะ วัตถุดิบต่อไปค่ะก็คือใบกะเพราล้างน้ำให้สะอาดนะคะ แล้วก็แช่น้ำไว้ค่ะ และวัตถุดิบต่อไปก็คือแตงกวาค่ะ วันนี้เราจะใช้แตงกวาลูกใหญ่แล้วก็หั่นให้เป็นแว่นๆค่ะ ก็กะเพราถาดก็ขาดไม่ได้นะคะ กับแตงกวา แล้วไข่ดาวค่ะ วันนี้เราจะดาวไข่ทั้งหมดสองฟองค่ะ ใช้เป็นไข่ไก่ค่ะ ตั้งกระทะน้ำมันร้อนจัดๆนะคะ ใส่ไข่ลงไปดาวค่ะ ตรงนี้ก็เขาจะติดกระทะหน่อยนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะคะ เดี๋ยวพอเขาจะเริ่มค่อยๆสุกเนี่ย ค่อยๆแซะเขานะคะ เดี๋ยวเขาก็จะหลุดออกเองค่ะ ในการทอดไข่ดาวนะคะ ก็จะมีไข่ดาวแบบสุกกับไม่สุกนะคะ เพื่อนๆก็เลือกเอานะคะ ว่าชอบแบบไหนก็ทอดให้เป็นแบบนั้นค่ะ แล้วก็มาทอดต่อในไข่ดาวลูกที่สองค่ะ วันนี้เราก็จะเอากึ่งๆเป็นแบบว่าอ่าไม่สุกค่ะ แต่ข้างล่างออกจะเป็นสุกๆหน่อย ไข่ขาวก็ออกจากกรอบๆหน่อยค่ะ ก็เข้าสูตรนะคะกับผัดกะเพราค่ะ ทอดไข่เสร็จเรียบร้อยนะคะ น้ำมันที่เหลือก็พอดีพอประมาณเลยค่ะ เราก็ใช้กระทะนี้ต่อเลย จากนั้นค่ะเราก็ใส่หมูสับลงไปผัดลงไปรวนก่อนค่ะ ขั้นตอนตรงนี้นะคะ เราก็จะทำให้หมูสับสุกก่อนค่ะ ตอนนี้ค่ะหมูสับก็สุกแล้วค่ะ เราก็จะใส่พริกกับกระเทียมลงไปค่ะ วันนี้ใส่เยอะหน่อยค่ะ ต้องการความเผ็ดร้อนนะคะของผัดกะเพรา เราต้องเป็นผัดกะเพราที่แห้งด้วยนะคะ ถึงจะเหมาะกับกะเพราถาด แล้วก็จะเป็นกะเพราโบราณนะคะ หรือจะเรียกอีกอย่างหนึ่งที่เขาชอบเรียกกันนะคะ ก็คือเป็นกะเพราโจรนะคะ ก็คือทั้งเผ็ดทั้งร้อนทั้งแห้งค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะทำการผัดต่อค่ะ ผัดคลุกเคล้านะคะ ให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันค่ะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ ตรงนี้ก็ใช้ประมาณไฟกลางค่ะ ก็ผัดมาเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ก็พริกกับกระเทียมค่ะ ก็ส่งกลิ่นหอมขึ้นมา เราก็จะปรุงรสชาติด้วยซีอิ๊วขาว แล้วก็ตามด้วยซอสปรุงรสค่ะ แล้วก็ซีอิ๊วดำ แต่งสีนะคะ แล้วก็ตามมาติดๆด้วยซอสหอยค่ะ จากนั้นก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปเล็กน้อยค่ะ อย่าเยอะนะคะ แล้วก็ผัดต่อค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันค่ะ ส่วนใครที่ชอบเป็นผงปรุงและก็ผงชูค่ะ ก็สามารถใส่ได้เลยค่ะในขั้นตอนนี้ค่ะ ก็ผัดไปเรื่อยๆนะคะ ผัดแบบแห้งๆนะคะ เราจะไม่ใส่น้ำอะไรลงไปทั้งสิ้นนะคะ ก็จะใช้เป็นไฟเบาๆ ใช้เป็นไฟกลางนะคะ ค่อยๆผัดไปเรื่อยๆค่ะ ขั้นตอนตรงนี้ต้องคอยเช็คนะคะว่าแห้งหรือยังค่ะ ตรงนี้ก็คือเดี๋ยวมันจะแห้งกับกึ่งๆไหม้นะคะ มันจะขั้นกลางกันอยู่ เพื่อนๆต้องสังเกตค่ะ ตอนนี้ก็ได้แล้วค่ะ ใส่เป็นใบกะเพราลงไปค่ะ จากนั้นก็ทำการผัดต่อค่ะ ผัดคลุกเคล้านะคะ ผัดแค่พอใบกะเพราสลดลงไปเท่านั้นนะคะ ขั้นตอนนี้จะไม่ผัดนานค่ะ ตอนนี้ผัดกะเพรานะคะของเราก็ได้แล้วค่ะ ตอนนี้เราก็ทำการปิดแก๊สไปแล้วนะคะ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปเราไปจัดเสิร์ฟกันค่ะ เตรียมตักข้าวไว้นะคะ ใส่ลงในถาดค่ะ แต่วันนี้ถาดของเราจะไม่ใหญ่มากนะคะ ใส่ไข่ดาวลงไปเลยค่ะ เรียงให้ดีเลยนะคะ สองฟอง จากนั้นแตงกวาค่ะ ก็เรียงให้สวยงาม อันนี้ทำขายได้เลยนะคะเนี่ย เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะทำการตักผัดกะเพราแบบแห้งๆเผ็ดๆลงไปค่ะ และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือน้ำปลาพริกค่ะ และช่องเราก็ทำสูตรน้ำปลาพริกนะคะ แบบเด็ดๆไว้ใครอยากจะดูนะคะ เข้าไปดูได้อ่ะเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างค่ะ กับสูตรน้ำพริกน้ำปลาค่ะ ค่ะ ก็มีอันเสร็จแล้วนะคะ กับเมนูกะเพราถาดค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ กับเมนูกะเพราถาดที่ช่องอร่อยแบบบ้านๆได้ทำให้เพื่อนๆได้รับชมค่ะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ